โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยฮะเรานี้วันนี้เราจะมาเล่น Dark ลูลูเบลเฮ้ย Dark ลูลูเบลก็แย่แล้วเราจะเล่นลูลูเบลกันก่อนนะฮะส่วน Dark ลูลูเบลก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับ คือ ไอ ดี เนี้ยมีแต่ลูลูเบลครับ ไอ ดี ที่มี Dark ลูลูเบลมีครับผมมีสองสาม ไอ ดี เลยด้วยซ้ำนะฮะเราจะมาจัดจี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเราจับเป็นอ๋อโหมดไทเทนะครับแล้วก็เอ่อเลม่อนมอนสเตอร์ฮะแล้วก็ขอกันวิกไปสักชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็เอาแกนแม่เหล็กหัวมุมไปฮะโอเค อ่า เปลี่ยนลูกเต๋าก่อน อ่า เราจะลองไปเล่นกันสองด่าน ตาละด่านนะครับว่าเราจะไหวไหมนะก่อนอื่นเราขอไปเล่นด่านใหม่เลยด่านลูกอมดาวนะครับลูกอมดาวก็แย่แล้วด่านลูกกวาดโอเคราคาลูกกวาดครับ มาดูกันเราไหวไหมนะ มาดูกันมาดูกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนที่สอง
เจอโหเจอนาโอมิมีบัฟไหม ไม่มีบัฟพอไหวโอ้โหมีบัฟเอามามาดูกัน
ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
เราไหวหรือเปล่าครับนะเราจะไหวหรือเปล่าเรามีนี่ โอเค
Double สิบสอง
เป็นจี้ที่ดีนะหมดเนี่ยดีทุกอันเลยครับ พอใช้ได้ฮะใช้ได้ที่จริงถ้าจะให้โหดจริงๆบอลเออใช่บอลทองไม่ต้องฮะเราเขามีรองเท้าโล่ฮะแล้ว buff เขาคือ
การได้มาสำเร็จ
buff เขาคือวิ่ง buff คือ buff อะไรวะ buff คือวิ่ง buff มันเป็นเป็นเป็นวิ่งสองครั้งนะถ้าจำไม่ผิดครับ buff เป็นพันไฮเทคก่อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แย่แล้วทุกคนแย่แล้วแย่แล้วแย่จริงแย่จริง
การได้มาสำเร็จ
นี่ไง แย่จริงครับผม แย่แล้วแย่แล้ว เราจะสู้ที่สุดชีวิตนะครับก็ถ้าตอนนี้เราแพ้เราก็เดี๋ยวหาเล่นใหม่นะฮะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
ตอนแรกว่าจะเล่นด่านละตาคงคงคงก็เล่นสองตาหรือเปล่า นะครับ อือหือ แย่จริงว่ะทุกคน คอยแปดเลยละกันล่ะ ปั๊บ เหาะเหินเหาะมันนี่ละกัน
การได้มาสำเร็จ
มับ
ชิโย Double สิบสอง
เราไม่ได้เอาป้องกันมาด้วยประเด็นนะครับ
สิบ ขโมยสำเร็จ
เขาขโมยลูกบอลเราไปแล้ว ไม่นะ
การได้มาสำเร็จ
เราตายครับทุกคน
เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
โอเค ลองดูฮะ
ขโมยสำเร็จ ขโมยสำเร็จ ชิโย
แย่แหละแย่แหละ
เก้า
จริงจริง แย่จริงแย่จริง
ห้า
มีบัฟไงเลย โหดนะครับนะ
ขโมยสำเร็จ
อืม
การได้มาสำเร็จ
ตอนแรกว่าจะใส่โดนสร้างโล่มานะ แย่แล้วแย่แล้ว สิบเอ็ดได้ไหมครับ
เจ็ด
โอ้โหเจ็ดเจริญ
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
สองเปอร์เซ็นต์ สามสองเปอร์เซ็นต์ยังไงสิ
ชิโย
นิ่ง
สิบสอง
แย่แล้วแย่แล้วไม่นะ
สิบสอง ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ เปิดพิธีมอบรางวัล
โอเคเทแล้วไปแล้วหนึ่งหนึ่งทีครับ
ห้า
อ่ะนะ เขาเขาชาร์จโล่นะครับตอนนี้
เปิดพิธีมอบรางวัล
โอเค
ใช้การ์ดป้องกันไหม
โอ
ใช้การ์ดป้องกัน
้ ไม่ไหวอะทุกคนจริงนะฮะล้มเลยแล้วกัน
ไม่นะ
เดี๋ยวไปหาตาใหม่ครับไม่ไหวครับ
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
เขาพกถุงดำมาประเด็นนะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นต่อต่อไปครับผม แย่เลยคะแนนไม่เหลืออะไรละ คะแนนหมดแล้วนี่สองแสนสามเหลือแสนหกหมดแล้วครับ โอเคก็ไปสักตาหนึ่งถ้าเราเจอนาโอมิอีกก็ทำใจนะฮะคือเป็นมันเป็นตัวที่เล่นดีครับทั้งตัวธรรมดาทั้งรูทั้ง dark นะตัว dark ก็เปอร์เซ็นต์จะมากหน่อยแล้วกันก็ออกจะออกดีกว่านะครับ คือประเด็นเราทอยทีหลังโอ้โหบีฮยอง โอ้ โอ้
ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
โอ้ ไม่เป็นไรครับ ก็คลิปนี้ก็จะลงไปในช่องแล้วกันนะครับนะก็จะลงไปในช่องนะครับก็ จะแพ้จะชนะช่างหัวมัน เหนื่อยใจคือพอ เอาจริงๆนะพอจะเล่นดีๆหรือมันจะมา review ชอบเจอตัวอย่างเงี้ย
สอง
พอเล่นก่อนนอนเจออะไรเจอตัวแบบ
การได้มาสำเร็จ
งั้นๆน่ะเออนะครับ ฮึมแย่ว่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาอัดมาอัดหลายๆครั้งด้วยครับทุกคนไม่มีเวลาอัดมากมายนะ
การได้มาสำเร็จ
คือช่องนี้ไม่ใช่ช่องนี้พี่มีคนที่ไม่เล่นเกมเดียวนะครับ มันไม่เหมือนช่องเกมเศรษฐีช่องอื่นที่ชอบเล่นอยู่เกมเดียวนะฮะขออภัยด้วย
สิบ
อืม
การได้มาสำเร็จ
โอ้กูไม่ต้องทองไม่ต้องทอยกันแล้วทุกคนเออ
Double สี่ ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ เปิดพิธีมอบรางวัล
ไอ้นั่นออกไหมวะ ออกวะโอเค
การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว Double สอง ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว Double สิบ เปิดพิธีมอบรางวัล
โอ้โห
ชิโย
ไม่ออกเลยฮะ แย่แล้ว
เก้า
แต่ skill ดีอยู่นะ ถือว่าใช้ได้ครับ
เสี่ยงดวง
ฝนตกว่ะ ฟ้าคะนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันชิ่งเหมือนลอยกระทงถุยไม่ใช่
ตาฉันแล้ว
โอเค เราขอมาวางไว้ ตรงนี้แล้วกันนะครับ
เจ็ด
เจ็ดสวยฮะ
ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
คูณนี้แล้วกัน
พิธีมอบรางวัล
เหาะเหิน อืม อืม เหาะมานี่แล้วกัน
การได้มาสำเร็จ
โอเค คุม แม่นพอปะ
เจ็ด
สวย เขามีป้ายสีนะครับ แต่เรามียกเลิกป้ายสีมานะ
ชิโย
โอเค
แปด ขโมยสำเร็จ ตาฉันแล้ว
โอเค เปลี่ยนมาวางนี่แทนครับ แล้วทอยสองนะฮะ
Double สอง โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
หอเหินเราติดไหมวะ ไม่ได้ดู ติดอยู่
การได้มาสำเร็จ
บังคับติดไหม บังคับติดสวยครับ ทอยสองไหมฮะ ป้ายสีเขาไม่
สอง
ป้ายสีไม่ได้ครับผม
ชิโย
หมดแล้วฮะ เขารีชาร์จยากมากเลยครับ ยากจริง
สาม
เพราะ โอ้โห recharge ได้แล้วแต่วันนี้นะครับ recharge ไม่ติดฮะ ไม่มีอะไรติดเลยครับผม แต่ไปได้ โอ้ หอเหินติดเหรอ หอเหินติดเหรอ จริงดิ ถามจริง
การได้มาสำเร็จ
ถามจริง ติดวะ หอเหินติดวะ
ตาฉันแล้ว
โอเค วางไม่ได้แทนครับ ไอห้า
ห้า
ไม่เป็นไรครับ บังคับติดครับ สวยครับ สวย เออ
หก
เอาละ ยังไงสิ ตัดกราฟไปหนึ่งทีครับผม
ชิโย
กู้ครับผม เขามีออฟกู้โหกู้สามหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมใช่ ออฟสวยอยู่นะ
สิบสองขโมยสำเร็จ
โอ้
เก้า
อ้าว
เสี่ยงดวง
ไปสี่เขาหมดแล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหมหรือไม่ใช่จำไม่ได้
เจ๋งอะ
โอ้เจ็บแพทโลโหเอ้ยมี recharge ครับผม
ขโมยสำเร็จ
โอ้ไม่นะอย่า recharge นะขอร้อง
ตาฉันแล้ว
สวยไม่ recharge สวยสวย วางที่เดิมอีกทีนึง เราทอยห้าได้ไหมครับ ห้าสวยครับ ปั๊บ
โปรดเลือกพื้นที่ ทีมอบรางวัล
โอ้โหติด โอ้โหไม่ไม่ห่อว่ะทุกคน แย่แล้วแย่แล้ว
สี่
โอ้
การได้มาสำเร็จ
โอ้โห ไม่นะ ไม่นะ อ่ะ
ตาฉันแล้ว
what อืม
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
ไม่ไม่มีอะไรออกเลยอ่ะ what the fuck recharge ไม่ recharge เว้ยเหาะเหินติดแต่ไม่ recharge ครับผมทุกคน
การได้มาสำเร็จ
เหาะเหินครับแต่ไม่ recharge นะครับ
ตาฉันแล้ว
โอเคเราทอยแปดนะฮะขอลองให้แปดติด
เสี่ยงดวง
นะครับ เราวางไว้ตรง นี้แล้วกัน เราทอยแปดเลยครับได้แปดได้ปะสวย โอเค
การได้มาสำเร็จ
บังคับ อือหือ
สาม
โอ้โหได้สามด้วย recharge ปะล่ะโอ้โห recharge เรียบร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสิ้นนะครับผม
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
แย่ว่ะ จริง นะครับ อืม โอเค ไม่เป็นไรฮะ แก้เกมได้ประมาณนี้เอง ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีฮะ เราไปต่อด่านสุดท้ายตาสุดท้ายกับด่านอารีนากันครับผม เหนื่อยใจเลยเมื่อกี้แบบ เจอตัว recharge ได้อะคือพอเราจะฆ่าแต่ละแต่ละส่วนเราจะคิดว่าเอ้ยบังคับย้ายนู่นนี่นั่น สุดท้ายเขา recharge เราก็แพ้อยู่ดีครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรกเอาเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่
โอเคเราเจอแชมเปี้ยนมิโนวาฮะตอนนี้เขาใส่ เล มอนมอนเตอร์ว่ะหมีอะไรวะน้าไม่เคยเห็น ไม่ไรฮะ เราพยายามจบ week ให้ได้ก่อนตอนนี้นะครับ เราพอ คือพยายามจบ week อะนะครับ ตอนนี้นะฮะ เออ
การเลือก ที่จะย้าย
เขาไม่มีขโมยเมืองใช่ไหม นั่นน่ะสินะนั่นสิ
กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์คมอบรางวัล
เหาะเหินมับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ กดสองครับขอสองได้ไหมฮะสวยครับ
สอง กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์คมอบรางวัล สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด
โอ้ไม่ออกว่ะ ถ้าวิ่งถ้าวิ่งแล้ว ห่อเหินติดก็มีสิทธิ์ชนะ one turn ได้นะเมื่อกี้แต่ไม่ออกไว้ประเด็นทุกคนว่าตอนคือมันไม่ออกนะครับ
Double สิบ สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะเอ่อ ปั๊บมับ เอาวะเขาเก้าอ่ะ ยังไงสิตัดการ์ดอ้าว ยา
ยอด
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เขายอมอ่ะเออ ก็โหดอยู่นะครับถ้าเราไม่เจอตัว recharge อ่ะนะ ตัว recharge นี่โคตรเหนื่อยกว่าเราจะฆ่าเขาได้กว่าจะทำอะไรเขา recharge ปุ๊บก็ recharge เสร็จโอ้โหเหนื่อยใจเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เช่นเคย <laughs> ประมาณนี้เช่นเคยเล่นไม่ค่อยชนะเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวคราวหน้า มันเหลืออะไรให้รีวิวใน ไอ ดี นี้บ้างวะเราคือเราจะรีวิวทีละ ไอ ดี นะครับ รีวิวทีละ ไอ ดี แล้วเล่นนะเราจะเหลือ ไอ ดี นี้เหลือมีเมียนที่ถูกปลุกนะครับที่ยังไม่เคยรีวิวนะก็จะ มาทำคลิปเร็วๆนี้แหละนะครับ มีเมียนเอ่อมีอะไรบ้างวะนั่นแหละไม่มีเอ่อที่ถูกปลุกแล้วก็มีเมอร์คิวรี่ฮะ เมอร์คิวรี่น่าเล่นยากหน่อยเดี๋ยวก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูมีเมอร์คิวรี่ครับมีรีมัส มี เลน่าชุดว่ายน้ำนะครับ ราชามาเบิลหนูยิ้มหรอ อันตัวนี้ไม่แน่ใจว่าต้องจะได้รีวิวหรือเปล่านะเล่นยากเหมือนกันนะครับ มาไปมีรีมัสฮะรอได้เลยเร็วๆนี้ครับผม มีอะไรอีกไหมที่ต้องรีวิวไม่น่ามีดีไม่ค่อยมีอะไรมีหลักๆก็มีดักซิกดักซิกกับนาโอมิแหละเป็นตัวที่เล่นดีสุดแล้วสองตัวนี้ครับ อืมน่าจะหมดแล้วล่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โมฮุน เจอกันโมฮุน เป็นตัวที่ไม่ไม่ไม่เห็นใครเล่นละเดี๋ยวพี่จะรอรีวิวได้โมฮุน ก็ไอดีนี้จะติดไว้มีไม่ถูกปลุกกับโมฮุนนะส่วนตัวอื่นก็ไม่รู้สิเดี๋ยวไว้ก่อนละกันนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็จบคลิปนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ที่เข้ามา ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับนะ ก็ ช่องนี้บอกไว้ตรงนี้เลยค่า subscribe ถึง หนึ่งพัน เมื่อไหร่ครับ จะมีกิจกรรมเล่นกับคนดูนะเดียวสี่ครับ แต่ว่าอาจจะเป็นประมาณว่า ไม่เหมือนช่องอื่นนิดหน่อย คือช่องอื่นเขา เดียวสี่ประมาณว่าการ์ดอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่ขอเดียวสี่การ์ดสี่ฮะ พัน subscribe ครับเดียวสี่การ์ดสี่ครับ แล้วก็อาจจะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆฮะตัวเป็นเหล็กแบบ ชนะ ตาละยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเออพี่อาจจะมีให้ประมาณนี้ พอดีช่องพี่ไม่ได้รับรายได้นะก็ยี่สิบจานละยี่สิบก็ถือว่าเยอะสำหรับพี่นะเออ พี่บอกไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าเมื่อพัน sub ช่วยกันกด sub เยอะๆฮะ พัน sub เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ